คอลัมน์คนปลายซอย สถาบันกับประชาชน เห็นสามหัวโจกออกตัวแรง เรื่องแบม-ตะวันอดข้าวในคุกก็สมเพช เมื่อไหร่มันจะเลิกหลอกเด็กอดข้าว แล้วตัวมันขนลูกเมียออกมานั่งอดกันเองบ้างก็ไม่รู้ อยากจะล้มสถาบัน ปิยบุตร-ธนาธร-พิธา ออกมาเดินนำหน้าซะเองก็สิ้นเรื่อง เห็นแก่ตัวชิบหะ ที่หลอกใช้เด็ก เด็กทุกวันนี้เกิดมาตอนบ้านเมืองสงบและสุขสบายแล้ว ก็นึกว่าพ่อแม่กูทำให้สบาย น้อยนักที่พ่อแม่และระบบการศึกษาจะเพาะหน่ออ่อน ให้รู้ว่าที่สุขสบายนั้นมาจากไหน และพ่อแม่นั้นก็ไม่ต่างจากลูก คือสุขสบายที่พ่อแม่ได้ และส่งต่อถึงลูกนั้น บางคนก็ไม่ทันระลึกรู้ว่ามาจากไหน ฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตนำเนื้อหาที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาติชาย ณ เชียงใหม่ กรรมการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง และอาจารย์นิด้า บรรยายไว้เมื่อปี หกสาม และผู้จัดการออนไลน์เผยแพร่มาให้อ่านบทความกันอีกครั้ง ดังนี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาติชาย ณ เชียงใหม่ สิ่งที่คนไทยต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ให้ถ่องแท้ เพราะมีประชาชนส่วนหนึ่งมักจะนำไปเปรียบเทียบระหว่างรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบ ซึ่งดูจะไม่เป็นธรรมแก่พระองค์ท่าน ที่นำพ่อและลูกมาเปรียบเทียบกัน โดยสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ เมื่อพระราชบิดาทรงมีพระปรีชาสามารถ ก็ต้องถือเป็นโชคของราชวงศ์และของแผ่นดินไทยอยู่แล้ว แทนที่คนเหล่านี้จะมาเปรียบเทียบ ก็ควรไปมองให้ลึก ว่ารัชกาลที่สิบได้ส่งสารต่องานอะไรอย่างไร ที่พระราชบิดาดำริไว้ แต่ยังทำไม่ได้หรือทำไม่สำเร็จ เพราะสิ้นรัชกาลไปเสียก่อน พระองค์ท่านไปต่อยอดอะไรบ้าง และอะไรที่พระองค์ท่านดำริขึ้นมา ก็มาช่วยกันทำ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนจะช่วยแก้ไขกันอย่างไร มาหาทางออกในเชิงวิชาการก็ได้ ก็น่าจะดีที่สุด อย่างไรก็ดี หากทุกคนมองด้วยความเป็นธรรมว่า ตั้งแต่พระองค์ท่านทรงขึ้นครองราชย์นั้น พระองค์ทรงจัดระเบียบอะไรให้สังคมได้รับรู้ เริ่มตั้งแต่การจัดระบบภายในราชสำนักให้เป็นระเบียบและโปร่งใส เพราะก่อนหน้านั้นมีบรรดากลุ่มคนที่ฝังรากลึกเข้าไปหาประโยชน์ มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น ทั้งในส่วนของสำนักพระราชวัง และสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พระองค์ท่านก็ทรงมาจัดระเบียบกันใหม่ บางคนถึงกับมองว่าเป็นการล้างบางกันเลย เรื่องนี้ปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณชนชัดเจน แม้กระทั่งที่ดินบริเวณสนามม้านางเลิ้ง ใครๆก็รู้ว่าที่นั่นเป็นแหล่งผลประโยชน์ มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเข้าไปเกี่ยวข้อง ใครก็ไม่สามารถจัดการได้ แต่พระองค์ทรงนำที่ดินบริเวณนี้มาจัดทำเป็นสวนสาธารณะให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์ และจะมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้าไว้ด้วย มีการย้ายหน่วยงานที่ไม่จำเป็นออกไปอยู่นอกเมือง และนำที่ดินมาใช้ประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทั้งสิ้น ในระหว่างที่พระองค์ทรงจัดระเบียบภายในราชสำนัก พระองค์ท่านก็มีพระราชดำริให้มีการปฏิรูปการศึกษา โดยมอบหมายให้องคมนตรีไปดูแล โดยเฉพาะการปฏิรูปมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ เพราะพระองค์ท่านทรงมองว่าการศึกษาจะดีได้ต้องเริ่มที่ครู และเน้นให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ราชภัฏคือวิทยาลัยครูเก่า และชื่อราชภัฏแปลว่าคนของพระราชา ฉะนั้นราชภัฏมีสองบทบาท คือสร้างครู เอาคนที่สมควรเป็นครูมาเป็นครูที่ดีในท้องถิ่นนั้นๆ สองคือต้องสร้างความรู้เพื่อแก้ปัญหาในท้องถิ่นได้ ราชภัฏไม่ต้องไปทำแลบอะไร บอกแค่ว่าทุกบ้านที่มีปัญหา ราชภัฏมีคำตอบให้ เรื่องทำมาหากินและเป็นคำตอบที่ใช้ได้ พระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏมาก แต่ต้องใช้เวลาในการพัฒนา เพราะมหาวิทยาลัยราชภัฏเตลิดเปิดเปิงไปมากมาย ไปเปิดหลักสูตรแข่งขันกับจุฬาธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยหลักตามภูมิภาคต่างๆ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ต้องปิดหลักสูตรไปมากมาย พระองค์ก็ทรงค่อยๆดึงกลับมา มีการจัดสรรงบประมาณให้ด้วย เพื่อให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นหลักในการพัฒนาคนและท้องถิ่นต่อไป พระองค์ท่านทรงทำเพื่อประชาชนของท่านให้มีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษา ยังให้ความสำคัญเรื่องการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งน้ำ ป่าไม้ ไม่ให้มีการถูกบุกรุก ขณะเดียวกัน ผู้ที่ออกมาประท้วงให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นั้น ควรเข้าใจด้วยว่า พระมหากษัตริย์ทรงต้องอยู่ในฐานะที่ลำบาก ไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงอยากทำอะไรก็ทำได้ แต่พระองค์ท่านจะทรงทำในสิ่งที่ยังไม่มีใครทำ หรือมีการทำแล้ว แต่ทางราชการมีข้อจำกัด พระองค์ท่านก็จะไปส่งเสริม ไปทำให้สมบูรณ์ หรือคนบางกลุ่มถูกละเลย พระองค์ท่านก็ทรงเข้าไปช่วยเหลือให้ทั่วถึง ท่านทรงระวังพระองค์อยู่แล้ว ต้องไม่ทำอะไรที่ไปซ้ำกับราชการ หรือที่เอกชนทำอยู่แล้ว หากมองจริงๆ เหมือนพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจ แต่เอาเข้าจริงจะต้องระมัดระวังพระองค์ท่านและสถาบันเป็นอย่างยิ่ง เพราะสถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันทางวัฒนธรรม อยู่เหนือการเมือง และอยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมาสิ่งที่พระองค์และสถาบันจัดทำจะเน้นในทางพัฒนา สนับสนุน และการปรับเปลี่ยนความคิดของประชาชนในกลุ่มที่ยากลำบาก อ่อนแอ ส่วนคนที่แข็งแรงแล้ว พระองค์ท่านไม่ทรงเข้าไปยุ่งเกี่ยว เราจะเห็นพระองค์ท่านทรงชวนคนเก่งคนมีสตางค์ไปแบ่งปันให้คนอ่อนแอ ท่านอยู่ตรงกลาง ท่านเชื่อมโยงคนแข็งแรงไปช่วยคนอ่อนแอ อย่างรัชกาลที่เก้า ท่านทรงริเริ่มและทดลองโครงการต่างๆ เจ็ดแปดพันโครงการ ให้คนแข็งแรงและมีวิชาให้ไปทำต่อ และไปแบ่งปันให้คนที่มีความรู้ไม่เพียงพอ คือท่าน Link and Learn นี่คือบทบาทหรือ positioning ของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คนไทยควรเข้าใจ ไม่เพียงแค่นั้น สิ่งที่สังคมได้เห็น และควรเปิดใจมองสิ่งที่ในหลวง พระราชินี และพระราชวงศ์ในการเสด็จออกมาเยี่ยมประชาชนที่รอเฝ้ารับเสด็จ จะเห็นว่าทุกพระองค์ก็ทรงออกมาพูดคุย มาทักทาย ให้สัมผัสพระหัตถ์ สามารถขอเซลฟี่กับพระองค์ได้ รุ่นผมไม่กล้ามองพระพักตร์เลย พระเจ้าอยู่หัวทรงมองมาทางเรา ต้องก้มหน้าหลบอย่างกับรับปริญญา ก็ไม่กล้าจ้องหน้า ระวังแต่ว่าอย่าให้ใบประกาศหลุดมือเป็นใช้ได้ นี่คือความรู้สึกของคนรุ่นเรา แต่ถึงยุคสมัยนี้ การเฝ้ารับเสด็จก็ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่าน ก็ทรงปรับตัว ซึ่งคงจะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้สังคมได้เห็น โดยเฉพาะสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานสัมภาษณ์สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ว่าเรารักพวกเขาทุกคนเหมือนกัน We love them all the same ถึงสามครั้ง และทรงบอกให้รู้ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการประนีประนอม Thailand is the land of compromise นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้สื่อให้สังคมโลกรับรู้ว่า พระมหากษัตริย์ไม่ว่าอยู่ในฐานะบุคคลหรือสถาบัน ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน หรืออยู่ห่างประชาชน ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินออกมาทักทายประชาชน ไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากม็อบราษฎรแน่นอน นี่คือการปรับตัว adaptive และทำให้คนเห็นชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์ในรูปแบบ Modern Form ในสมัยใหม่ มีความใกล้ชิด มีความเป็นกันเอง อยากจะพูดคุยด้วย อย่างสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี ท่านทรงน่ารัก ทรงพูดภาษาใต้ เดินเข้าไปบอกนิติพงษ์หอนาค ให้แต่งเพลงให้สมเด็จพ่อด้วย นี่คือ Modern Form ที่สังคมไทยควรรับรู้ และมองทุกพระองค์ในมุมมองใหม่ ที่สามารถเข้าถึงและจับต้องได้ ซึ่งพระองค์ก็ทรงอยากเข้าใจประชาชน และก็อยากให้ประชาชนเข้าใจพระองค์ท่านเช่นกัน ทั้งนี้ที่ผ่านมาอาจติดเรื่อง security หรือความปลอดภัย ที่ต้องคอยระวัง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัด ทำให้ต้องอยู่ห่างมาก จะมีก็แต่ความจงรักภักดีที่เป็นนามธรรม แต่เวลานี้พระองค์ทรงต้องการแปลสิ่งที่เป็นนามธรรม ความรัก ความศรัทธา ความจงรักภักดีที่ทุกคนมีต่อสถาบัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ให้เป็นอะไรที่คนเข้าใจและจับต้องได้ ดังนั้นการที่พระองค์ทรงใช้คำว่า Land of Compromise เป็นการส่งสัญญาณจากพระองค์ท่านว่าเราจะอยู่ด้วยกันทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน เราก็ต้องปรับเข้าหากัน คนที่มีความต่างด้วยวัยก็ต้องปรับความคิดเข้าหากัน นี่คือความแตกต่างแต่ไม่แตกแยก สังคมที่มีอารยะผู้เจริญต้องสงวนจุดต่าง แต่แสวงหาจุดร่วม ประนีประนอมกันได้ สถาบันกษัตริย์ก็เหมือนทุกสถาบันในโลก ต้องปรับตัวตลอดเวลา ซึ่งสถาบันกษัตริย์ไทยมีคุณค่า หมายถึงเอกราช ประเพณี เป็นศูนย์รวมน้ำใจ และสถาบันก็กำลังปรับตำแหน่งแห่งที่เหมาะสม ที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมไทย ก็ต้องเข้าใจถึงภาระหน้าที่ของสถาบันกษัตริย์ ทั้งที่เป็นจารีตประเพณี ความต้องการของสังคมโลก และภาระในความตระหนักในการเป็นขัตติยะ นี่คือสิ่งที่คนไทยควรทำความเข้าใจให้ดี ช่วยกันส่งกำลังใจและความร่วมมือ เพื่อให้สถาบันกษัตริย์และประชาชนชาวไทย มีความสุข มีความมั่นคงในชีวิต สืบเนื่องยาวนานต่อไป ครับ สำหรับคนคิดสั้น ฉะนั้นวันนี้จึงยาวเป็นพิเศษ คอลัมน์คนปลายซอย